ผมเบิ้มจาก Talk Channel นะครับ วันนี้เราพามาดูเจ้ารถรุ่นล่าสุดจากทาง Hyundai กับเจ้า HYUNDAI IONIQ 5 นะครับ ซึ่งรถตัวนี้เป็นรถที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Hyundai Pony นะครับผม ซึ่งเป็นรถรุ่นแรกที่ทาง Hyundai ได้ผลิตในปี 1974 นะครับ ที่ทำตลาดในอเมริกาและยุโรปได้สำเร็จนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นรถคันแรกที่ทาง Hyundai ผลิต โดยในรถเจ้า IONIQ เนี่ยได้มีการดีไซน์และออกแบบ ซึ่งดึงมิติจากรถรุ่นก่อนมาเป็นสู่รุ่นปัจจุบันนี้กับเจ้า IONIQ 5 นะครับ โดยในรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับการตอบรับนะครับผมเป็นอย่างดีจากทางตลาดยุโรปและอเมริกานะครับ ซึ่งสามารถคว้ารางวัลนะครับผม Car of the Year แล้วก็ Car of Design รวมถึง EV of the Year นะครับในปี 2022 มาได้เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องการันตีของเจ้า IONIQ คันนี้นะครับว่ามีความยอดเยี่ยมและในเรื่องของดีไซน์ แล้วก็สมรรถนะได้อย่างน่าประทับใจนะครับผม โดยในเจ้า IONIQ 5 นะครับผมเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% นั่นเองที่ทาง Hyundai เนี่ยตั้งใจมาเปิดให้คนไทยได้มีโอกาสสัมผัสกันครับ โดยในเจ้า IONIQ เนี่ยถือว่ามีรูปร่างแล้วก็มีกิมมิคของรถเนี่ยที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งถือว่ามีความน่าสนใจรวมถึงมีฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่าง ตัว Gravity Zero นะครับผมซึ่งเป็นการปรับเบาะเพื่อมองท้องฟ้าได้ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวออปชันที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ในเจ้าตัวรุ่นท็อปอย่าง First Edition ตัวนี้นะครับผมซึ่งในรุ่นที่เรามาทดสอบในครั้งนี้คือเจ้ารุ่น First Edition นะครับผมซึ่งในรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 2,399,000 บาทนะครับผมซึ่งถือว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งในท้องตลาดอย่างรถจีนเนี่ยอาจจะมีราคาแพงกว่า เพราะเนื่องจากทางเกาหลีเนี่ยไม่ได้รับสิทธิประโยชน์เหมือนทางประเทศจีนนั่นเองครับ ซึ่งจุดนี้ทำให้เจ้ารถไฟฟ้าจากทางเกาหลีเนี่ยถึงมีราคาค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับผมแต่ในเรื่องของสมรรถนะแล้วก็ความน่าเชื่อถือเนี่ยเจ้า HYUNDAI IONIQ 5 เนี่ยก็ถือว่ามีความยอดเยี่ยมและน่าประทับใจเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องรายละเอียดต่างๆของเจ้ารถคันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของหน้าตาของเจ้า IONIQ 5 นะครับผมก็ถือว่ามีความเป็นกิมมิคหรือความเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างสูงนะครับกับไฟหน้าแบบ Parametric Pixel นะครับซึ่งเป็นหน้าแบบเหมือนในตัว Pixel นั่นเองนะครับผมโดยในไฟหน้าชุดนี้นะครับจะแบ่งเป็นตัวกรอบนี้นะครับผมจะเป็นตัว Daytime Running Light ครับส่วน 2 อันข้างในก็จะเป็นตัวไฟหน้าแบบ LED นะครับผมซึ่งเป็นไฟสูงและไฟต่ำนั่นเองอยู่ในชุดนี้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นหน้าตาที่ดูน่ารักแล้วก็ดูแบบเป็นของเล่นนะครับผมซึ่งเหมาะกับรถไฟฟ้าอย่าง IONIQ ได้ค่อนข้างดีครับ นอกจากนี้นะครับในตัวของกันชนด้านหน้านะครับ ที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีช่องอากาศแบบ Active นะครับผมซึ่งในการวิ่งด้วยความเร็วสูง หรือมีความร้อนสะสมในตัวห้องเครื่องมากเกินไปนะครับผมในตัว ช่องอากาศนี้ก็จะถูกเปิดมาเพื่อระบายอากาศลมเย็นเข้าไปในตัวห้องเครื่องเพื่อระบายความร้อนให้เย็นลงนั่นเองนะครับผมก็จะมีอยู่บริเวณช่องล่างนี้นะครับผมสองข้างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างชาญฉลาดที่ทางฮุนไดทำออกมานะครับ ได้ดูค่อนข้างแตกตาแล้วก็ดูมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเหมาะสมกับรถไฟฟ้าได้อย่างดี นอกจากนี้ในส่วนของฝากระโปรงนะครับผมก็เป็นฝากระโปรงแบบ clamshell นะครับผมซึ่งได้แรงบันดาลใจเหมือนเปลือกหอยนั่นเองนะครับผมในเส้นของ ตัวเส้นมุมของฝานะครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของเจ้า Hyundai IONIQ 5 อันนี้นะครับผมในส่วนของล้อนะครับผมในรุ่นท็อปอย่างในรุ่น First Edition แล้วก็ตัว Exclusive นะครับผมจะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วครับแต่ถ้าเป็นตัว Premium เนี่ยจะเป็นล้อแค่ 19 นิ้วนะครับผมซึ่งในล้อขอบ 20 เนี่ยโดยยางที่ให้มาก็เป็นยางมิชลินนะครับผม Pilot Sport นะครับผมขนาด 255 40 20 นิ้วนะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวในชุดยางแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยก็รวมกันนี่รวมๆกันก็ประมาณ 2-3 แสนเลยทีเดียวนะครับผมในเรื่องของหน้าตาของตัวล้อนี่ก็จะเป็นลายเหมือนใยแมงมุมนะครับซึ่งถือว่ามีความสวยงามแล้วก็ดูเข้ากับตัว IONIQ 5 ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมส่วนในเรื่องของอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของหลังคานะครับผมก็เป็นหลังคากระจกแบบ Vision Roof นะครับหรือ Panoramic Sunroof นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นหลังคากระจกขนาดใหญ่พร้อมกับม่านไฟฟ้านะครับก็มีมาให้ในเจ้า IONIQ 5 นะครับผมในส่วนอีกอย่างหนึ่งที่พูดไม่ถึงก็คือตัวที่เปิดประตูนะครับ จะซ่อนติดกับตัวรถนะครับผมเมื่อเรามีกุญแจเนี่ยเข้าไปใกล้นะครับผม ที่จับเนี่ยก็จะเปิดขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างดูล้ำสมัย แล้วก็เป็นเรื่องของการลดสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานของตัวรถได้พอสมควร ซึ่งในรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ก็จะเป็นสไตล์นี้เกือบหมดนั่นเองนะครับผมซึ่งมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับผมก็มากับพร้อมกับสปอยเลอร์ทรงสปอร์ตนะครับผมซึ่งจะมีในเรื่องของช่องระบายอากาศอยู่ข้างบนนี้นะครับผมซึ่งสามารถให้ลมอ่ะล่อนผ่านไปได้นะครับ ซึ่งสปอยเลอร์สไตล์นี้นะครับผมจะทำหน้าที่เมื่อเวลาลมผ่านเข้าไปแล้วเนี่ยจะสร้างแรงกดที่ท้ายรถได้จริงนะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยมีแรงยึดเกาะกับพื้นถนนเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ครับผมในส่วนของด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นที่ชาร์จไฟนั่นเองนะครับ ตัววิธีใช้ก็กดที่ปุ่มนี้นะครับผม ตัว ฝาท้ายก็ไอตัวช่องเก็บ จุบรรจุนะครับ เพื่อให้ชาร์จไฟก็จะเปิดออกมาให้นะครับ ผมพร้อมกับ ช่องเสียบแบบ CC Type 2 นะครับผมนอกจากนี้ก็จะมีตัวแสดงอัตราชาร์จเป็นพิกเซลนะครับผมตาม ตัวเหมือนไฟหน้ากับไฟท้ายนั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของเจ้า Hyundai IONIQ 5 นั่นเองนะครับผมก็ถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งปิดเปิดโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมมาดูในส่วนด้านท้ายนะครับผมก็มาพร้อมไฟท้ายแบบเดียวที่เราเห็นอยู่ใน Staria นะครับผมแต่ในเจ้า IONIQ 5 เนี่ยก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกันคือเป็นแบบ Panoramic ใส่พิกเซลนั่นเองนะครับผมก็เป็น LED เป็นเม็ดๆนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสวยงามที่มีอยู่ในเจ้า IONIQ 5 คันนี้นะครับนอกจากนี้ในตัวฝาท้ายด้านหลังเนี่ยสามารถ เปิดได้เองนะครับผมเมื่อเราอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวฝาท้ายก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งถือว่า เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับผมที่อยู่ในเจ้า IONIQ 5 ซึ่งเพิ่มความสะดวกสบายในการขนสัมภาระของผู้โดยสาร แล้วก็ผู้ขับขี่นั่นเองนะครับถือว่ามีมาให้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของฝาท้ายแบบไฟฟ้าที่มีมาให้นะครับผม และเรื่องของความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า IONIQ ก็คือ เนื่องจากตัวรถเนี่ยอาจจะดูไม่กว้างมากไงนะครับ แต่ในเรื่องของฐานล้อเนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวทำให้พื้นที่ใช้สอยแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยของในที่ตอนท้ายก็ดีหรือในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างกว้าง โดยฐานล้อของเจ้า IONIQ 5 เนี่ยอยู่ที่ 3 เมตรเลยทีเดียวครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่ามีความกว้างค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับเจ้า IONIQ คันนี้นะครับผม ในส่วนของภายในของเจ้า IONIQ 5 นะครับผมจะมีการออกแบบ detail เนี่ยค่อนข้างแบบ simple หรือใช้งานง่ายๆนะครับผม โดยหลักการของเจ้า IONIQ 5 เนี่ยก็คือการให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถใช้งานระบบที่จำเป็นเนี่ยได้อย่างสะดวกอย่างระบบแอร์นะครับผมหรือระบบกระจกปรับมองข้างอย่างเงี้ยครับผมซึ่งถ้าเกิดเป็นในรถไฟฟ้าทั่วไปที่เราเห็นอยู่ในตอนท้องตลาดตอนนี้ส่วนมากจะชอบเอาระบบพวกนี้ไปอยู่ในหน้าจอขนาดใหญ่ แล้วก็ต้องทำงานเวลาใช้งานเนี่ยก็จะค่อนข้างวุ่นวายในการที่ต้องเข้าไปในระบบหลายขั้นหลายตอนนะครับผมโดยเจ้า IONIQ เนี่ยจะวาง simple ของเรื่องพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดแอร์นะครับผมก็ยังสามารถควบคุมผ่านตัวระบบ manual ด้วยการกดนะครับผมได้จากตรงนี้หมดเป็นแบบ Dual Zone นะครับในชุดแอร์นะครับผมซึ่งสามารถควบคุมระบบแอร์ทั้งหมดของรถได้นะครับผมซึ่งถือว่า ยังคงไว้ซึ่งแบบรถรุ่นก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเหมาะสมกับรถไฟฟ้าสมัยใหม่ ซึ่งค่อนข้างใช้งานค่อนข้างจะจุกจิก แล้วก็ค่อนข้างใช้งานยากไปหน่อยนะครับ ในการเข้าไปปรับเรื่องแอร์หรือกระจกมองข้างตัวหมึงกระจกมองข้างก็จะมีสวิตช์อยู่ที่บริเวณตรงประตูนะครับผมในการปรับกระจกมองข้างแบบปกติเหมือนรถทั่วไปนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าถือว่าเป็นหนึ่งจุดโดดเด่นที่เจ้า IONIQ 5 นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ในเรื่องการใช้งานของการใช้ของผู้ขับขี่จริงๆนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมในส่วนของหน้าจอนะครับของเจ้า IONIQ 5 เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้ว 2 หน้าจอครับ โดยหน้าจอแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอที่ควบคุมเกี่ยวกับระบบ TFT หรือระบบการทำงานของรถไม่ว่าจะเป็น Adaptive Control ความเร็ว ระยะทางไฟที่เหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะดูแสดงที่หน้าจอตัวนี้ทั้งหมด โดยในหน้าจอตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วเท่ากันกับหน้าจอตัวนี้นะครับผมโดยหน้าจอตัวนี้ก็จะควบคุมระบบการทำงานต่างๆ ของระบบความบันเทิงรวมถึงแสดงสถานะต่างๆ ของตัวรถนะครับ อย่างตัว EV นี่ก็คือควบคุมดูสถานะของแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะตอนนี้เหลืออยู่ที่ 64 วิ่งได้อีกประมาณ 243 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเปิดแอร์ แต่ถ้าปิดแอร์จะวิ่งได้ถึง 281 กิโลเมตรนะครับซึ่งเพิ่มมาเกือบ 40 กิโลเมตรเลยทีเดียวถ้าปิดแอร์นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีระบบของ V2L ซึ่งเป็นระบบการปล่อยกระแสไฟออกไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านอกตัวรถนั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้รถในคันนี้เหมือนรถที่แคมปิ้งได้นั่นเองนะครับ ก็มีอยู่ในเจ้า IONIQ 5 เช่นนี้กัน ซึ่งควบคุมการเปิดปิดระบบตัว V2L ได้จากตรงนี้นะครับผมก็ถือว่ามีมาให้อย่างครบครันเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็มีเรื่องของระบบโทรศัพท์นะครับ ควบคุมเกี่ยวกับ ตัว phone นะครับหรือโทรศัพท์นั่นเองนะครับผม ซึ่งถือว่าตรงนี้ที่เรายังมีปัญหาอยู่ในการใช้งาน ซึ่งเรายังไม่ค่อยเข้าใจก็คือ ถ้าเราไม่เซตตรงนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับ iPhone ได้ผ่านสายเคเบิลได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งถึงแม้หน้าจอตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผม ซึ่งก็ยังไม่รองรับเรื่องของการใช้สายนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้ทุกครั้งที่เราดับเครื่องเนี่ยเราต้องมาเซตตรงนี้เสมอเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้อาจจะดูเหมือนเป็นจุดด้อยเล็กๆของเจ้า IONIQ 5 คันนี้นะครับผม นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของการบันทึกเสียงนะครับ ระบบควบคุมแอร์ ก็สามารถควบคุมผ่านตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งสามารถทำได้แบบผ่านหน้าจอ โดยไม่ต้องกดตัวนี้ก็ได้ แต่การที่มันอยู่ตรงนี้ทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกกว่านั่นเอง ไม่ต้องเข้าไปในฟังก์ชันอะไรให้วุ่นวายนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการตัวเนื่องจากตัวนี้เป็นตัว First Edition หรือตัวท็อปนะครับผมก็จะมีเรื่องของเบาะเย็นแล้วก็เบาะร้อนมาให้นะครับผม ซึ่งเราสามารถปรับอุณหภูมิเบาะได้ด้วยนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวเจ้า IONIQ คันนี้นะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของ Quiet Mode นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ใช้เวลาเรานอนในรถนะครับ เราสามารถปลดแบบนี้ เพลงที่เราเปิดอยู่ก็จะหรี่ให้เบาลงแล้วก็เก็บเสียงได้เงียบยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ก็จะมีอยู่ให้มาด้วยนะครับผม ซึ่งถือตรงนี้ก็ถือว่าเป็น อีกระบบหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะเป็นการพักผ่อนในกรณีที่เราเอารถไปจอดตาม กลางคืนหรือไปตามสถานที่ท่องเที่ยวแล้วใช้รถเป็นเหมือนที่นอนนั่นเองนะครับผมระบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็วิทยุนะครับแล้วก็มีเดียก็เกี่ยวกับการควบคุม Apple CarPlay อะไรต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องการ setting ก็มีมาให้อย่างครบครันนั่นเองในเจ้า IONIQ 5 นะครับเรื่องของระบบการเนี่ยนอกจากนี้นะครับผมสิ่งที่โดดเด่นในรุ่นนี้คือรุ่น First Edition รุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวหลังคา Vision Roof นะครับหรือ Panoramic Sunroof นั่นเองนะครับผมพร้อมกับม่านบังแดดไฟฟ้านะครับ ซึ่งจุดเด่นก็คือตัวม่านเนี่ยจะเป็นม่านแบบเปิดแยกกัน2ทิศทางนะครับผมซึ่งหลังคา Vision Roof เนี่ยก็ถือว่าเป็นหลังคากระจกขนาดใหญ่นะครับจากที่เราได้ลองขับมาเนี่ยจากกรุงเทพสู่อยุธยานะครับตอนเที่ยงกว่าๆเนี่ยที่แดดกำลังร้อนเนี่ยตัว ฟิล์มกรองแสงหรือสารเคลือบที่กระจกเนี่ยก็ถือว่าตัดแสงความร้อนเข้ามาในตัวห้องโดยสารเนี่ยได้ดีโอเคสับหนึ่งเลยทีเดียวแต่พอปิดม่านเนี่ยก็ยิ่งช่วยให้ความร้อนที่เข้ามาถึงในห้องโดยสารน้อยลงนะครับผมซึ่งแอร์ของรถยนต์เนี่ยก็ยังถือว่าคงความเย็นได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวตรงนี้ซึ่งทุกอย่างก็ควบคุมผ่านตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างดีแต่นอกจากนี้ครับก็จะมีในเรื่องของตัวเบาะที่นั่งแบบ Gravity Zero นะครับผม Seat นะครับผมซึ่ง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่มีอยู่นะครับผมก็คืออารมณ์เหมือนกับว่านั่งโซฟาแล้วก็ถ้าคุณใช้โหมดนี้คุณก็จะ นอนลงไปแล้วพร้อมกับมองท้องฟ้ายามค่ำคืนได้เองโดยการใช้งานก็กดที่ข้างๆเบาะ2ทีนะครับแล้วตัวเบาะเนี่ยจะถูกเลื่อนลงไปนะครับผมแล้วพร้อมกับมีตัวที่พักน่องนะครับผมปรับขึ้นมานะครับให้อยู่ในท่านอนกึ่งนั่งนะครับผมซึ่งทำให้ ได้มุมมองอรรถรสเหมือนการนั่งโซฟาแบบสไลด์ตามบ้านนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่มีเฉพาะในรุ่น First Edition ของเจ้า IONIQ 5 นี้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์จุดใหญ่ๆนะครับผมของเจ้ารถคันนี้นะครับนอกจากนี้นะครับผมในการออกแบบพวงมาลัยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ2ก้านนะครับซึ่งถือว่ามีดีไซน์ที่เก๋ไก๋แล้วก็ดูสวยงามทีเดียวตัววัสดุที่ใช้ก็เป็นหนังอย่างดีนะครับผมรวมถึงตามตัว แดชบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่นะครับรวมถึงด้านข้างนี่ก็จะมีหนังสังเคราะห์มาร่วมด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างเกรด Premium นิดนึงนะครับพวกลายคมหรือรอยต่อตะเข็บต่างๆเนี่ยยังให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างดีแล้วก็ไม่มีการบาดมือให้รู้สึกรำคาญใจนะครับผมก็ถูกมาอยู่ในเจ้า IONIQ ซึ่งถือว่าเป็นงานประกอบที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับผมในส่วนของตัว โลโก้นะครับที่ปกติเนี่ยฮุนไดจะเป็นตัว H ใช่ไหมครับแต่ที่เราเห็นตอนนี้จะเป็นจุด4จุดนะครับซึ่งจุด4จุดนี้มันคือรหัสมอร์สที่ใช้ในสงคราม สมัยก่อนนั่นเองนะครับผมซึ่ง จุด4จุดเนี่ยเป็นรหัสมอร์สของคำว่าตัว H นั่นเองนะครับคือเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งที่ทางฮุนไดเอามาเล่นที่แสดงว่าตัว H นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นความโดดเด่นที่มีอยู่ในเจ้า HYUNDAI IONIQ นี้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของ Drive Mode นะครับผมซึ่งอยู่เวนตรงนี้นะครับเป็นปุ่มกด ซึ่งการปรับเปลี่ยนก็จะมี3รูปแบบก็มีในเรื่องของ Eco นะครับผมซึ่งหน้าจอก็จะเปลี่ยนสีตามนะครับ Normal นะครับผม แล้วก็จะมี Sport ที่เป็นสีแดงนะครับผมซึ่งก็จะให้ feel ในการ กดของคันเร่งเนี่ยที่แตกต่างกันไปอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวรวมถึงพวงมาลัยที่มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับการใช้งานเนี่ยถือว่าสะดวกเวลาเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับนอกจากนี้ก็มีระบบควบคุม Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับก็มีมาให้ระบบ Blind Stop ซึ่งโดดเด่นก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับถ้าวิ่งอยู่เนี่ย ตัวหน้าจอนะครับผมก็จะแสดงภาพด้านหลังของฝั่งที่เราเปิดไฟเลี้ยวมาให้นะครับถ้าเปิดด้านซ้ายนะครับก็จะแสดงฝั่งซ้ายนะเป็นภาพด้านหลังเพื่อเพิ่มความปลอดภัยหรือเป็นการ ให้เราได้เห็นโดยไม่ต้องละสายตาจากหน้าจอนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่มีอยู่ในเจ้า IONIQ 5 อันนี้ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้ในเรื่องของช่องเสียบต่างๆนะครับที่มีมาให้เนี่ยก็จะเป็นช่องเสียบแบบ Type A นะครับผมแต่จะไม่ใช่ Type C นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับผมแต่ส่วนที่วางแก้วนะครับมีให้ค่อนข้างเยอะมีนี้2ตำแหน่งนะครับข้างประตูก็ยังมีอยู่รวมถึงด้านหน้าก็มีช่องเก็บต่างๆสัมภาระต่างๆมาให้นะครับผม รวมถึงที่ เก็บของนะครับผมก็จะเป็นลักษณะไม่ใช่เก๊ะเปิดปิดแต่เป็นเก๊ะแบบสไลด์นะครับเนื่องจากพื้นที่ห้องโดยสารที่มีความกว้างถึง3เมตรเนี่ยทำให้พื้นที่ใช้สอยต่างๆสามารถจัดสรรดีไซน์ได้ค่อนข้างเยอะและรวมถึงพื้นที่ใช้สอยภายในเนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับผม คำตัวใหญ่ก็นั่งรถคันนี้ได้ค่อนข้างสบายในแถวด้านหน้าและแถวด้านหลังพื้นที่เหนือศีรษะแล้วก็ legroom เนี่ยถือว่ามีมาให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับผม และนอกจากนี้นะครับในส่วนของเครื่องเสียงนะครับผมก็จะเป็นเครื่องเสียงของ Bose นะครับผม ขนาด 8 ลำโพงพร้อมซับวูเฟอร์อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งให้ซุ้มเสียงที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว และนอกจากนี้รวมไปถึงในเรื่องของตัว Ambient Light นะครับผมก็มีมาให้ถึง 64 เฉดสีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า IONIQ 5 คันนี้นะครับผมซึ่งรองรับการใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบ ในส่วนของเบาะนะครับผมก็จะมีในเรื่องของ Memory Seat นะครับผมในรุ่นตัวท็อปเนี่ยมาให้อีก 2 ตำแหน่งสำหรับ Memory Seat นะครับผมซึ่งจะรองรับกับเบาะไฟฟ้าแบบปรับทิศทางพร้อมกับระบบ Gravity Zero นะครับ Seat นะครับผมซึ่งสามารถทำให้ตัวเบาะเนี่ยเป็นเหมือนโซฟาในการมองดูท้องฟ้าเวลาค่ำคืนได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าให้มาอย่างครบครัน แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของตัวที่นั่งแถว 2 ด้านหลังนะครับผมที่สามารถ เอนนอนลงไปได้นะครับผมพับเรียบนะครับผมเพื่อให้เป็นที่นอนสำรอง เพื่อให้เจ้า IONIQ 5 เนี่ยเป็นรถสำหรับแคมปิ้งหรือการเดินทางอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ สำหรับในการขับขี่นะครับผมของเจ้า IONIQ 5 นะครับ ซึ่งเราได้ลองขับเนี่ยเรารู้สึกได้เลยนะครับไอตัวพวงมาลัยเนี่ยที่การดีไซน์ภายในเนี่ยถือแล้วแต่คนชอบเลยทีเดียวครับ แต่ในความเป็น IONIQ เนี่ยผมว่ามันเป็น basic ในการเอารถไฟฟ้ามาผสมกับรถไอซ์สมัยยุคก่อนนะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างกลมกล่อม เนื่องจากพวกระบบการเปิดแอร์หรือควบคุมแอร์เนี่ยยังคงเป็น มีแยกฟังก์ชันออกมาจากตัวหน้าจอนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าส่วนใหญ่อาจจะเอาชุดเรื่องชุดควบคุมแอร์หรือเรื่องจุกจิกจุกจิกเนี่ยรวมถึงการปรับแม้กระทั่งกระจกมองข้างอะไรอย่างเงี้ยครับไปรวมอยู่ในฟังก์ชันของหน้าจอทั้งหมด ซึ่งเวลาใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับผมไม่ค่อย ตอบโจทย์ในการใช้งานได้ดีเท่าที่ควรนะครับผมแต่เจ้า IONIQ 5 เนี่ยแยกพวกเรื่องของตัวปุ่มควบคุมการปรับกระจกหรือชุดแอร์นะครับผมออกมาอย่างชัดเจนนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าช่วยการใช้งานนะของผู้ใช้งานนะได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนในเรื่องของ feel การขับขี่ที่เราลองขับเนี่ยพวงมาลัยของเจ้า IONIQ 5 เนี่ยถือว่าค่อนข้างตอบสนองการขับขี่ได้ค่อนข้างดีนะครับผมที่ความเร็วที่เราลองขับเนี่ยร้อยกว่า 80 เนี่ยถือว่าค่อนข้างนิ่งแล้วพวงมาลัยมีน้ำหนักค่อนข้างพอดีพอเหมาะนะครับผมถือว่าไม่ได้หนักจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้เบาจนโหวงแต่ซึ่งถือว่าน้ำหนักตรงนี้ถือว่าให้การควบคุมเวลาใช้ความเร็ว หรือในการขับขี่ช้าๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมในเจ้า IONIQ 5 เนี่ยจะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ซึ่งควบคุมผ่านปุ่มตรงนี้นะครับผมโดยปุ่มตรงนี้เรากดไปก็จะแบ่งเป็นโหมดสปอร์ตนะครับผมโหมด Eco นะครับผมแล้วก็โหมด Normal นะครับ ซึ่ง 3 โหมดเนี่ยก็จะมีเรื่องช่วยในเรื่องของอัตราเร่งของรถให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและเวลาเราเปลี่ยนโหมดเนี่ยโหมดก็จะมีการปรับหน้าจอเปลี่ยนรูปแบบสีตามโหมดต่างๆ ไปนะอย่างโหมดสปอร์ตเนี้ยเราก็จะเป็นสีแดงนะครับผมกับความรู้สึกของ feeling ที่คันเร่งที่เท้าเนี่ยรู้สึกเลยว่าคันเร่งที่เท้าเนี่ยเบาลงนะครับผมเรากดนิดหน่อยเนี่ยเราก็สามารถตอบสนองกับคันเร่งได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยทาง Hyundai นะครับผมได้เคลมแบตเตอรี่ที่ใช้ในเจ้า IONIQ 5 อยู่ที่ 72.6 กิโลวัตต์ฮาวนะครับผมโดยสามารถวิ่งได้ ตาม NEDC นะครับอยู่ที่ประมาณ 451 กิโลเมตรนะครับผมในรุ่น First Edition นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของเจ้า IONIQ 5 นะครับ ส่วนในเรื่องของการขับขี่นะครับผมจากที่เราลองขับเนี่ยด้วยความเร็วที่สูงๆอย่างเงี้ยเรายังสัมผัสได้ว่าช่วงล่างของเจ้า Hyundai IONIQ 5 เนี่ยที่ความเร็วต่ำนะครับที่ 80 120 เนี่ยถือว่าตอบสนองค่อนข้างนุ่มนวลนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็น120 นิ้วเนี่ยแล้วยางค่อนข้างบางเวลาเจอรอยต่อของถนนนะครับเราจะสัมผัสได้ถึงรอยกระแทกหรือรอยสัมผัสของพื้นต่อถนนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้รู้สึกรำคาญสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับการขับขี่ล้อที่มีขนาดใหญ่นะครับเมื่อมียางที่หน้ากว้างขึ้นการสัมผัสหน้ายางเนี่ยเลยส่งผลกับตัวรถเวลาขับขี่เวลาผ่านรอยต่อของถนนนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดขับไปนานๆก็อาจจะคุ้นชินได้ไม่ยากนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบก็มีหลายๆท่านนะครับที่เวลารถไปแล้วเนี่ยก็มีการไปเพิ่มซีรีส์ยางให้มีความหนามากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้ลดแรงกระแทกนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องยอมรับว่าไอ้ขอบ 20 เนี่ยจะค่อนข้างยางค่อนข้างบางทำให้เรื่องการกระแทกเนี่ยค่อนข้างสูงกว่านั่นเองนะครับผม และนอกจากนี้นะครับผมถ้าเกิดในการขับขี่ที่ความเร็วที่แบบ โอเวอร์อย่าง 104 105 ขึ้นไปแล้วเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าช่วงล่างเนี่ยเวลาเข้าโค้งมีการโยนค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับผมตูดมีอาการดิ้นนะครับผมแม้ว่าเจ้า IONIQ 5 เนี่ยจะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังก็ตามนะครับตรงจุดนี้ก็อาจจะต้องใช้ความคุ้นชินกับตัวรถพอสมควรนะครับผมเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นั่นเองแต่ในเรื่องระบบควบคุมหรือระบบ ป้องกันต่างๆนะครับเจ้า IONIQ 5 ก็มาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับผมทางเจ้า IONIQ 5 ก็มีมาให้รวมถึง Blind Spot แล้วก็ระบบช่วยเหลือต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามาให้อย่างครบครันนะครับผมและอีกหนึ่งจุดโดดเด่นนะครับผมเมื่อเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับในเจ้า IONIQ 5 เนี่ยก็จะมีตัวภาพปรากฏที่หน้าจอตัว มาตราวัดนะครับเวลาเปิดด้านขวาก็จะมีหน้าจอแสดงด้านหลังขึ้นมาช่วยอีกระดับหนึ่งนะครับผมรวมถึงในด้านซ้ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เราเห็นอยู่แล้วในเจ้า Staria นั่นเองนะครับก็ถูกมาบรรจุอยู่ในเจ้า IONIQ คันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม โดยรวมนะครับผมของเจ้า IONIQ 5 เนี่ยถือว่ามีภายในค่อนข้างกว้างนะครับตัวเบาะเนี่ยถือว่านั่งได้ค่อนข้างสบายเลยด้วยจากที่ทาง Hyundai IONIQ เนี่ยออกแบบให้มีฐานล้อกว้างถึง3เมตรเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้3เมตรเนี่ยทำให้พื้นที่ใช้สอยในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้างมากเบาะคู่หน้าครับเบาะแถวหลังเนี่ยมีพื้นที่สำหรับคนที่สูง180กว่านั่งได้อย่างสบายๆผมเนี่ยสูง183นะครับนั่งหน้าเนี่ยปรับเบาะสุดเนี่ยถือว่ายังมีพื้นที่ระหว่างคอนโซลกับขาผมเนี่ยเหลือยังเหลือเฟือเหนือศีรษะเนี่ยก็มีสูงมากกว่าครึ่งฟุตเลยทีเดียวนะครับผมตัวเวลานั่งกับผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยผมนี่ตัวใหญ่ๆเงี้ยครับผมไหล่เนี่ยก็ถือว่ามีช่วงระยะห่างที่ค่อนข้างเยอะเลยแม้เจ้า IONIQ 5 เนี่ยถ้าภายนอกดูแล้วเนี่ยอาจจะดูแบบเหมือนไม่ค่อยใหญ่มากแต่เมื่อมานั่งข้างในเนี่ยบอกได้เลยว่ารถเนี่ยมี ภายในค่อนข้างกว้างขวางเลย รวมถึงแถวที่2ในแถวด้านหลังนะครับผมมีการออกแบบเบาะเนี่ยให้มีการเอียงถึง 45 องศา ช่วยในเรื่องของการนั่งหลังเนี่ยได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมรวมถึงพื้นที่ใช้สอยด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างมากแอร์ในแถวที่2เนี่ยก็มีมาให้นะครับผมซึ่งเป็นแอร์เป่าทั้งสองฝั่งจากตรงกลางและด้านข้างนะครับทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยค่อนข้างเย็นสบายเลยทีเดียว แม้กระทั่งหลังคานะครับผมที่เป็นแบบVision Roof นะครับหรือหลังคาแบบ Panoramic Sunroof นั่นเองนะครับเป็นกระจกล้วนพร้อมม่านไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่า เก็บเรื่องความร้อนเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับแม้ว่าเรายังไม่ได้ปิดม่านนะครับผม ช่วง 11 โมงเกือบเที่ยงเนี่ยแดดที่ส่องมาผ่านกระจกโดยไม่มีม่านกั้นเนี่ยก็ถือว่าตัวกรองแสงของตัวกระจกบนหลังคาเนี่ยก็ตัดแสงได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมทำให้เรารู้สึกไม่ได้ร้อนอะไรนะครับผมแต่ถ้าเรายิ่งปิดม่านเนี่ยผมบอกได้เลยว่าห้องโดยสารเนี่ยถือว่าเย็นแน่นอน ซึ่งตรงนี้ถือว่าเจ้า IONIQ ออกแบบมาได้ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะครับผมจากการที่เราได้ลองทดสอบเจ้า IONIQ นะครับผมเส้นทางจากกรุงเทพนะครับมาอยุธยาประมาณ100กว่ากิโลนี้ทำให้เราเห็นในเรื่องของการทำงานต่างๆของตัวรถเนี่ยได้ค่อนข้างดี เรื่องของการขี่หรือคันเร่งเนี่ยค่อนข้างหมดปัญหากับพลังกับขุมพลังนะครับผมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ให้พลังแรงม้าถึง 217 แรงม้ากับแรงบิดที่ 350 นิวตันเมตรเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานรวมถึงในเรื่องของตัวแบตที่ทางฮุนไดให้มาที่มีความจุอยู่ที่ 72.6 กิโลวัตต์ฮาวนะครับสามารถวิ่งได้ไกลถึง 451 กิโลเนี่ยถือว่าเพียงพอในการใช้งานวิ่งรอบๆกรุงเทพเนี่ยได้อย่างสบายๆและตัวแบตเนี่ยจากที่ลองใช้ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างตรงกับ ที่ทางฮุนไดเคลมมาให้นะครับผมตัวแบตใช้ได้จริงเนี่ยบวกลบไม่น่าเกิน 20 ถึง 25%เท่านั้นเอง ซึ่งตรงนี้ถือว่า มีระยะทางในการขับขี่ได้ค่อนข้างจริงที่ความเร็วที่เราใช้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 100 ถึง 120 100เร็วเร็วมากๆแล้วก็อาจจะ140 150 เป็นช่วงระยะทางสั้นๆ เพื่อลองดูอัตราเร่งของตัวรถนะครับผมซึ่งทางฮุนไดเคลมอัตราเร่งของเจ้า IONIQ 5 เนี่ยไว้อยู่ที่0 ถึง 100 อยู่ที่ 7.4 วินาที ซึ่งจากที่ลองดูเนี่ยก็ถือว่าทำอัตราเร่งได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับผมรวมถึงพวงมาลัยที่ให้ handling เนี่ยให้น้ำหนักที่ค่อนข้างดี แต่ติดตรงที่ว่าตัวล้อเนี่ยที่เป็น 20 นิ้วเนี่ยค่อนข้าง มีความใหญ่นะครับ เวลาล้อใหญ่ๆเนี่ยเวลาวิ่งสัมผัสพื้นผิวหรือเส้นรอยปะถนนเนี่ยอาจจะเก็บรายละเอียดของพื้นถนนได้มากเกินไปทำให้รถเนี่ยมีเสียงตึงตังจากตัวยางที่ วิ่งผ่านอะไรอย่างเงี้ยหรือรวมไปถึงตัวแก้มยางที่มีความแก้มที่ไม่ได้ ซีรีส์สูงมากนักนะครับผมทำให้ความนุ่มนวลอาจจะหายไปนิดนึงนะครับผมและส่วนในความเร็วสูงเนี่ยอาจจะมีการสไลด์นิดๆนะครับของท้ายนะครับผมเนื่องจากเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับผมซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราสัมผัสได้ในเจ้า IONIQ คันนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดวิ่งในเรื่องแบบปกติหรือทั่วไปเนี่ยผมถือว่าเจ้า IONIQ ทำได้ค่อนข้างดีรวมถึงหน้าตาและดีไซน์ที่มีมาให้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์การใช้งานหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเรื่องของ V2L ก็ดีรวมไปถึงตอนนี้ HYUNDAI IONIQ นะครับผมซึ่งทาง Hyundai มีแคมเปญเป็น V2V นะครับผมซึ่งเป็นบริการให้ลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าขับไป ต่างจังหวัดแล้วแบตเตอรี่นะครับผมในรถเนี่ยเหลือไม่ถึง 20%นะครับผมแล้วก็ไม่หาที่ชาร์จไม่ได้เนี่ยทางฮุนไดอ่ะก็จะมีระบบ V2L คือเอารถอีกคันหนึ่งมาชาร์จไฟให้รถคันนี้ได้นะครับผมซึ่งสามารถชาร์จให้แต่ละครั้งไม่เกิน 20%นะครับเพื่อให้สามารถลูกค้าวิ่งไปต่อได้ไกลถึงอีก100ถึง120 โลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งสามารถเพียงพอไปหาที่สถานีชาร์จได้นะครับ ซึ่งจะสามารถให้บริการปีละ 2 ครั้งนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าอีกหนึ่ง option ที่ให้ลูกค้าฮุนไดอะครับผมซึ่งระบบตรงนี้ถือว่าต้องบอกว่าทำมาได้ค่อนข้างประทับใจนะครับผมซึ่งจะเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะรถฮุนไดเท่านั้นนะถึงจะได้รับระบบ V2V อันนี้มาใช้ซึ่งช่วยความอุ่นใจเวลาลูกค้าขับไปไกลๆไปท่องเที่ยว และแบตไม่เพียงพอเนี่ยก็จะหมดห่วงปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าให้ความคุ้มค่าและครบครัน แล้วถึงการหลังการขายนะครับผมซึ่งทางฮุนไดเนี่ยเคลมในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็การันตีเรื่องแบตเตอรี่ถึง 10 ปี ซึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันอีกอันหนึ่งที่ทางฮุนไดเนี่ยตั้งใจที่ทำ IONIQ หรือรถไฟฟ้าดาบรถไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยได้อย่างเท่าเทียมแม้ราคานะครับ ต้องยอมรับว่าราคาอาจจะดูค่อนข้างสูงไปนิดนึงสำหรับรถคันนี้นะครับที่ 2 ล้านกว่า แต่ต้องยอมรับว่าเรื่องของภาษีเนี่ยเกาหลีไม่ได้รับการสนับสนุนเหมือนจากภาครัฐทางจีนนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้ราคาของเจ้า IONIQ เนี่ยจึงไม่สามารถทำได้ มากมายนักนะครับราคาอาจจะต้องอยู่ระดับนี้นะเองนะครับผมแต่ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่มีให้เนี่ยถือว่าครบครันทีเดียวสำหรับเจ้า IONIQ นี้สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด subscribe ทีมงานช่องแนวเดี๋ยวมาดูว่าคราวหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปดูรถรุ่นไหนกันต่อนะครับพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ